สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูรถนะคะรถถอยหลังเข้าบ้านลุง นะคะ มีอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ในรถนะคะ
ตอนนี้นะฮะมีรถนะฮะมา เอาอะไรมาส่ง
เอาอะไรมาส่งเนาะค่ะ ไปดูกันค่ะเขากำลังถอยอยู่นะคะ
อะไรนะฮะ
ทรายเต็มคันรถเลย เมื่อวานก็เทปูนครับ
อุ้ยดอกไม้ออกดอกค่ะ นี่นะคะกำลังออกดอกอยู่นะคะนี่
จากธนวัฒน์นะครับ จากธนวัฒน์ จะติดอะไรหรือเปล่า
ประตูมันแคบไปหรือเปล่าเนาะหรือว่าถอยหลังไม่ตรงเนาะ
เนื่องจากว่าที่ มันจะ เข้าลำบากเนาะ ที่ที่ต้องการจะ เข้าลำบากแล้วก็ล้อมันจะเบียดกับ
กระจกกระจกนะคะ
เข้าหน้าบ้านลุง
เราก็ต้องหักออกเนาะ
ต้องให้ขยับ มันมันจะ
โอ้เก่งมากเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย
กาวลงก่อนบ่
มีปูนกาวมาสิบถุง
มันจะเคฟเลยเนาะ ฝีมืออยู่เนาะฝีมืออยู่เนาะ
ดินยุบเลยอ่ะ
บัดนี้บัดนี้พากันอยู่ออกเด้อบัดนี้เด้อ พากันอยู่ออกให้เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
ในในลมเลยในห่มเลย
ก็ เมื่อวานนี้ครับเท เรียบร้อยแล้วปูน
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ก็จะเป็นฐาน
ช่วยแกหน่อยแกคนเดียว
เด้อใครจะซอยเดี๋ยวจะซื้อมือ
ฐานพระพรหมนะคะ เทเมื่อวานนี้เนาะแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตรงหลุมนี้นะคะก็จะเอาแก้วแหวนเงินทองลงมาใส่นะคะ ถ้าใครจะใส่เนาะ
ตัดพระพรมแกะแบบแล้ว
เมื่อกะสิมื้อแล้วมื้อนี้เพิ่นสิปรับพื้นที่
อืมแมนปรับพื้นที่ซะก่อน
ปรับพื้นที่อัน แล้วก็ตีแบบ ถ้าเจ้าพออยากไปเข้ามาเจ้าหาแนวมาต่อเลย
เออถอยออกมา
ไปใส่ดี
ถอยมาล่างเลย
อันนี้เขามาเห็นหยังปูนอันนี้
อ๋อปูกระเบื้องครับ
อ๋อปูกระเบื้องเนาะ
ปูนกาวครับ
ปูนกาวปูกระเบื้องนะคะ
เอามันโนแมนแล้วมันเทพิษหม่อง
เทพิษหมองบ่
อืม คิดว่าเทในเฮือน
เทในเฮือน โอ้เออแม่นเขาโทรหาเพิ่นเพิ่นบอกว่าเทในเฮือนเลยว่าซั่นเหรอ
เจ้าเยอะขายคำสั่งเพิ่นเด้อ เพิ่นให้เทในเฮือนเพิ่นแม่
<laughs>
เอาปูนกาวลงแล้วก็เอาใหม่เด้อ
เบิดไปเบิดเลย
เทในเฮือนเพิ่นได้
เนื้อถอยห้าวหลุมบ่
สามสี่พอดีสิบ สิบ
ตรงนี้นะครับปรับพื้นที่นะครับ
แม่นบ่ แม่นนะแม่นกันแม่น โอเค อันนี้มันปลูกกระเบื้องปูนกาว
จะจะคิ้วนี่น่ะ
จะคิ้วขนาด
ตาม ตาม
สายสี่คิว
สี่คิว
อ้าวสิไปเทใส่อีกเดี๋ยวนี้ที่นี่นี่ดีบ่
เทเพื่อปรับให้ ทรายมันลง หินแบบนี้นะครับดินแบบนี้นะครับ ทรายไม่ได้เอาลง
ได้บ่ลงครับ
บ่ลงบ่
เดี๋ยวคนจะขึ้นไปทั้งรถแล้วก็มันก็สิหอบลงเท่าละหน่อยเท่าละหน่อยครับ หอบลงบ่เออ มือหอบลงเท่าละหน่อย
โอ้ยเสียวจอบนี่บ่ไปซะออก
ได้ว่าบักจบมันเนี่ย
โอ้เสียวอันนี้ไปซะออก
เข้าแล้ว
บ่แม่นเนาะที่ว่าสิเอามาจอบนี่ไป เขี่ยออก
เอาลมออกนะครับผมเอาลมออกแล้วมันมันดำกันมามันดีน
เป็นยังดอกนานบ่ถือดอก
ดึงดึง ดึงไปทาง
เอาไปข้างในผมครับ ครับ
ครับทรายก็สั่งมาสี่คิวนะครับคุยกับลุงเมื่อวานนี้นะครับ
เฮ้ยหลบเด้อหลบเด้อ
ตาปูนก็จะเป็น
ผู้ใดเด้อ
ห้าคิวนะครับ
อันอันนี้เอามาเทใส่พื้นซื่อๆบ่แม่นบ่เอามาเทใส่พื้นซื่อๆบ่
เออโรยหน้ามัน
โรยหน้ามันนะคะ มันจะได้ แน่นนะคะ ใช่สี่คิวเทแล้วนะคะ
นี่ก็จะเป็นทรายน้ำโขงนะครับแบบนี้นะครับ
ทรายน้ำโขง
ทรายน้ำพุงก็จะออกแดงๆนะครับ
ออกแดงๆ
ลงเลย
ทางกำบอก
ทรายนี้ก็มีหลายบ่อบ่
ทรายนี้เป็นทรายแม่น้ำโขงอันนี้นะ
แม่น้ำโขง
ถ้าทรายน้ำพุงมันจะออกแดงๆนะ
แล้วถ้าทรายสมมติว่าเราเอามา
แล้วมันมันแตกต่างอะไรกับตรงที่ทราย
เทพื้นกับเอามาขัด
มันก็สีมันไม่เหมือนกันครับพี่
อ๋อ ไม่สมมติว่าเราเอามาเทพื้นกับเอามาสาบนั้นเอาทรายแบบไหนคนละอย่างกันบ่
เอาแบบนั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้เลือกใช้
อ๋อก็อยากถามช่างไง
แบบนี้ก็ได้ครับ
คนไม่อยู่บ้านนะครับ
แบบนี้ก็ได้บ่ โอ้โหยุบเลยนะคะ เพราะว่าลดน้ำหนักเยอะเนาะ
เป็นที่ตั้งศาลพระพรหมนะคะแล้วก็ที่เป็นที่สวดมนต์ นะคะ นี่ค่ะก็
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปนะครับ
มาหอดบ้านน้าย่อแล้ว
อ๋อไม่ได้ไปเลยครับ
กลับมาแล้วบอก
กลับมาแล้วมาหอดบ้านน้าย่อแล้ว
อ๋อมาฮอดบ้านนายอแล้ว
พันสามสามไลค์นะคะ
นะครับ
บางโทษหาเรา
หาเกิบหาเกิบเร็วๆหาใส่เกิบเร็วๆเด้อ
งาน
สิลงไหลหรือเด้นี่
ที่ลงไล่แล้ว
พี่น้องในห้องนี่หาใส่เกิบเร็ว
นี่นะครับ
อันนี้ก็แนมหาเกือบอยู่
สิลงไหลแล้วเด้อสิขึ้นไหมนะคะ
สี่คิวนะครับ
นี่เขามาเช็คแล้ว
คนนี้นะครับ
จะได้
ศาลพระพรหม
เขาจะได้เอา
เทปูนเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ตักไปเทเทเทโรยหน้าแล้วเนาะนี่ทรายนะคะ
วันตรงกับวันพระเลยไม่ได้ขึ้นมา
ก็คงจะช่วยกันนะคะ เอาไปเทโรยหน้า
วันก่อนขึ้นมาช่วยอยู่นะครับ
ปรับพื้นนะคะ
ที่นะครับ ช่วยยกของนะครับ
ธนวัฒน์บอก เซ็นรับกันเนี่ย
ตอนนี้พี่ตั้มก็เซ็นรับอ่าตรวจสอบของแทนนะฮะให้ลุงนะครับ
เออคุณเก่า
ปูนกาวจะสอบครับ
คนกาวซิป
สิบสอบนะครับ
ครบถ้วน
ปูนกาวสิบสอบ
ผู้ใดผู้ใดเต้นรับกระจายเงินพร้อมนะครับ จ่ายเงินพร้อมครับ
ผู้ใด
เอาเจ้าเส้นไปเลยดิ
พร้อม
รับผิดชอบแล้วนะครับจ่ายเงินพร้อม
ค่ะคุณพัชรีนะคะฮัลโหล
บ่บ่บ่ได้ครับ ผมบ่ถือครับ ผมบ่ยอมถือ
เงียบไปเลยค่ะเงียบไปเลย
ยัดเสร็จเลยครับ
ผมบ่ยอมถือครับ
จะเป็นเงินใบทันใบพันนี่
เอาครับผม ถ้าเป็นเงินทอนเอาไม่ข่อย
ถ้าเป็นเงินทอน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ